ช้างเหยียบนา พญาเหยียบเมือง แฟนคลับ FC แห่คอมเมนต์ อบอุ่นหัวใจ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับทางพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะ หรือยายไลที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ แฟนคลับ FC ตั้งตารอตั้งแต่เช้าเลยเนาะครับผมเนาะ สำหรับการเดินทางของอีหล่าน้อยเฮา ที่อีหล่าน้อยเฮารับปากพ่อกานต์ชัยว่าจะมาบ้านพ่อกานต์ชัย เป็นครั้งแรกพี่น้องของอีหล่าน้อยเฮาที่มาบ้านพ่อกานต์ชัย แฟนคลับ FC กะรอลุ้นด้วยกัน เมื่ออีหล่าน้อยเฮามาถึงบ้านพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะ คงบ่ต้องบรรยายดอกพี่น้องว่าผู้เป็นพ่อดีใจส่ำใดที่ลูกสาวมาเยี่ยมบ้าน มาฮอดบ้านฮอดช่อง ซึ่งบ่ว่าแต่พ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะที่ดีใจ แฟนคลับ FC กะดีใจบ่แพ้กัน และรู้สึกอบอุ่นหัวใจเนาะครับผมเนาะที่เห็นภาพลูกสาวมาบ้านพ่อกานต์ชัยในครั้งนี้ งานนี้อีหล่าน้อยเฮาได้มอบแบงค์ร้อยให้พ่อกานต์ชัยหนึ่งใบเนาะครับผมเนาะ บอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดว่าซั่นเด้ ซึ่งให้โดยพ่อกานต์ชัย บ่ต้องขอพี่น้อง แฟนคลับ FC หลายคนแห่ซูมเนาะครับผมเนาะว่าตัวเลขในธนบัตรคือตัวเลขอะไร ซึ่งหลายคนอาจจะฮู้แล้ว แต่หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้เนาะครับผม ผู้ใดได้เห็นแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเนาะว่าตัวเลขท้ายคือตัวเลขอะไร ซึ่งพ่อกานต์ชัยเองอาจจะยังไม่มีการถ่ายตัวเลขออกมา แต่เนาะครับผมเนาะ มีการใบ้เลขท้ายสามโตเนาะครับผมเนาะ ทางช่องนางเอกปอมแปม พี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งได้ว่าทางช่องน้องปอมแปมใบ้เป็นตัวเลขใด เห็นเป็นตัวเลขใดในธนบัตรเนาะครับผมเนาะ สามารถเข้าไปเบิ่งกันได้ ซึ่งงานนี้เนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นงานวันเกิดของพ่อกานต์ชัย ซึ่งงานวันเกิดพ่อกานต์ชัยจะครบรอบมื้ออื่นเนาะครับผมเนาะ วันที่ 25 สิงหา แต่วันที่ 25 สิงหาเนาะครับผมเนาะ ทางอีหล่าน้อยเฮาบ่ว่าง เพราะต้องเข้าโดมเพื่อไปซ้อมเนาะครับผม ก็ตามที่พี่น้องฮู้กันเนาะครับผมเนาะ มีคำสั่งออกมาจากตอนแรกวันเกิดพ่อกานต์ชัยจะไปจัดอยู่บ้านอีหล่าน้อยเฮา และมีการไลฟ์สดมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่หลายคนรอคอยนำ แต่กะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะครับผมเนาะ พ่อกานต์ชัยก็เลยต้องมาจัดวันเกิดอยู่ที่ บ้านพ่อกานต์ชัยเอง ซึ่งมื้อนี้อีหล่าน้อยก็ถือว่าเดินทางมาอวยพรวันเกิดนะครับผมเนาะ ทางพ่อกานต์ชัยถึงบ้านก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับผม ซึ่งมื้อนี้พี่น้องพ่อกานต์ชัยจัดเต็มเลยนะครับผมเนาะ ตามคำขอลูกสาว ตามคำเรียกร้องของลูกสาวเลย ลูกสาวอยากฟ้อนกลองยาวว่าซั่นเด้พี่น้อง พ่อกานต์ชัยจัดให้นะครับผมเนาะ ต้องบอกว่ามีคลิปออกมาม่วนซื่นโฮแซว เฮาได้เห็นรอยยิ้มของอีหล่า ได้เห็นรอยยิ้มของพ่อกานต์ชัย ได้เห็นรอยยิ้ม ได้เห็นความสุขนะครับผมเนาะ ของคนที่ไปร่วมงาน อันนี้ถือว่าเป็นกำไร เป็นความสุขของแฟนคลับ FC ที่ได้เบิ่งผ่านคลิปคือกันเนาะครับผมเนาะ และช่วง 4 โมงเย็นพี่น้อง รถแห่มาแล้วเนาะครับผมเนาะ รถแห่ก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มารอลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อแลงอีหล่าน้อยเฮาจะขึ้นรถแห่บ่ ป้ายทะเบียนรถแห่คือป้ายทะเบียนอะไร หลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะเนาะครับผมเนาะว่าป้ายทะเบียนคือป้ายทะเบียนอะไร แต่มาลุ้นกันว่าอีหล่าน้อยเฮาจะขึ้นร้องเพลงใด แล้วก็ได้ข่าวว่าทางพ่อเข็ม กมลชัยเนาะครับผมเนาะ พระเอกเข็มหรือพ่อเข็มของอีหล่าน้อยเฮาก็จะเดินทางมาสมทบนำ ซึ่งตอนค่ำเนาะครับผมเนาะ น่าจะประมาณ 2 ทุ่ม น่าจะมีไลฟ์สดพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ อันนี้แฟนคลับ FC กะบ่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ต้องบอกว่าวันนี้อัดแน่นด้วยความสุข ด้วยความสนุก ด้วยความม่วน ด้วยความอบอุ่นเนาะครับผมเนาะ หมดมื้อเลยพี่น้อง ตั้งแต่เช้าจนฮอดดึกเลยเนาะครับผม พี่น้องสามารถติดตามคลิป ติดตามไลฟ์สดทางช่องพ่อกานต์ชัย ทางช่องนางเอกป๋อมแปม ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ทางช่องแองจี้นะครับผมเนาะ ทางช่องพระเอกออดดี้ แล้วก็อีกหลายๆ ช่องที่ไปร่วมงานในมื้อนี้ พี่น้องสามารถติดตามคลิปได้ทั้งวัน ถือว่ามื้อนี้ FC แฟนคลับได้กำไรแบบเต็มๆ ได้ความสุขกันแบบเต็มๆ นะครับผมเนาะ เพราะตั้งแต่เช้ามาถึงตอนนี้ 10 กว่าคลิปแล้วพี่น้องที่แฟนคลับ FC ได้เบิ่งจากหลายๆ ช่อง และก็ทางช่องบ่าวอีสานเองนะครับผมเนาะ ขออนุญาตอวยพรวันเกิดพ่อกานต์ชัยล่วงหน้านะครับผมเนาะ ก็ขอให้พ่อกานต์ชัยสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆ ให้ลูกๆ ได้พึ่งพาอาศัย ให้ลูกๆ ได้พึ่งพิงร่มเงาเนาะครับ แบบนี้ไปโดนๆ นะครับผมเนาะ ขอให้พ่อกานต์ชัยมีความสุขตลอดปีและตลอดไป ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ เนาะครับผมเนาะ พี่น้องล่ะ มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ ได้เบิ่งคลิปแบบนี้นะครับผมเนาะ คลิปความสุขของอีหล่าน้อยเฮา คลิปความสุขของพ่อกานต์ชัย เห็นอีหล่าน้อยเฮามาเยี่ยมเยียน มาฮอดบ้านพ่อกานต์ชัยแบบนี้แล้ว พี่น้องมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ นี่ล่ะคำโบราณเพิ่นว่าเนาะครับผมเนาะ ช้างเหยียบนา พญาเหยียบเฮือน ผมเชื่อว่ามื้อนี้อีหล่าน้อยเฮากะมีความสุขบ่แพ้พ่อกานต์ชัยคือกัน เพราะอีหล่าน้อยเฮาก็อยากมาบ้านพ่อกานต์ชัย อยากมาวันเกิดพ่อกานต์ชัยคือกันเนาะครับผมเนาะ ซึ่งน้องก็มีความตั้งใจไว้แต่โดนแล้วว่า สักครั้งหนึ่งจะไปบ้านพ่อกานต์ชัย คือจั่งน้องเว้ากับพ่อกานต์ชัยล่ะพี่น้อง หล้าจะมีโอกาสไปบ้านพ่อบ่น้อ หล้าจะมีวาสนาไปบ้านพ่อบ่น้อ ซึ่งมันด้วยภาระหน้าที่ของอีหล่าน้อยเฮาอีหลีพี่น้อง บางเที่ยน้องก็บ่ว่างเนาะครับผมเนาะ บางเที่ยเวลาว่างอาจจะบ่ตรงกันนำ น้องก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาบ้านพ่อกานต์ชัย ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีของทางพ่อกานต์ชัยเอง และก็อีหล่าน้อยเฮาพร้อมครอบครัวเองเนาะครับผมเนาะ ที่ได้มีโอกาสเดินทางมาบ้านพ่อกานต์ชัยในมื้อนี้ ถือว่าเป็นการจัดงานวันเกิดที่ไม่เหมือนใครเนาะครับผมเนาะ มีกลองยาวพร้อม อีหล่าน้อยเฮาขอมาพ่อกานต์ชัยจัดให้ อีหล่าน้อยบอกว่าอยากฟ้อนกลองยาว หล้าอยากฟ้อนกลองยาว ว่าซั่นเด้ พ่อกานต์ชัยกะฟ้าวหาทันทีเนาะครับผมเนาะ ซึ่งโปรแกรมรถแห่คือกันพี่น้อง โปรแกรมรถแห่ที่จ้างไว้นั่นคือ ตอนแรกพ่อกานต์ชัยจ้างไว้เนาะครับผมเนาะ วันที่ 25 สิงหาพี่น้อง แต่พอฮู้ว่าอีหล่าน้อยเฮาจะมา อีหล่าก็บอกว่าเลื่อนมาเลย เอารถแห่มา ว่าซั่นเด้ พ่อกานต์ชัยก็จัดให้พี่น้อง เลื่อนจากวันที่ 25 ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดของพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะ เลื่อนมาจัดวันที่ 24 พี่น้อง เลื่อนรถแห่มาวันที่ 24 บ่าวอีสานสามารถเว้าได้เต็มปากได้เลยว่า พ่อกานต์ชัยทำเพื่อลูกสาว เลื่อนมาเพื่อลูกสาวโดยเฉพาะ มื้อแลงน่าจะมีการเป่าเค้กกันในไลฟ์สดอย่างแน่นอนเนาะครับผมเนาะ เฮามารอลุ้นกันในไลฟ์สดพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ คืนนี้นะครับผมเนาะ มีลำเรื่องต่อกลอนนำว่าซั่นเด้ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่น้องมีความสุขบ่ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็จะย้ำอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม